เอ้า
นี่นี่นี่จองตั๋วเชียงใหม่ไม่ได้ทำไมไม่ลองดูจังหวัดอื่นบ้างแล้ว
ก็มันไม่มีอะไรให้เที่ยวอ่ะ
ลองดูจังหวัดนี้ดิ
ตรงไหนอ่ะ
ที่มันอยู่กลางทางไปภาคเหนือเลยอะ
จังหวัดอะไรนะ พี่อะไรพิษณุโลก
ใช่แล้ว พิษณุโลก
แค่จังหวัดทางผ่านไปภาคเหนือนะ
งั้นมาดูนี่ มาเริ่มกันที่ศูนย์รวมจิตใจชาวพิษณุโลก วัดใหญ่ หรือชื่อเต็มก็คือ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร มาไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่วัดนี้กัน พระพุทธชินราชนี่สร้างมานานมากเลยนะ เป็นพระพุทธรูปองค์ที่สวยงามมาก ตามคำขวัญประโยคแรกของจังหวัดพระพุทธชินราช งามเลิศ นอกจากนี้วัดใหญ่ยังมีระเบียงคดรอบๆวิหารหลวงพ่อ พระปรางที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาองค์จำลอง วิหารพระเจ้าเข้านิพพานที่หาสักการะได้ยากมากๆ แล้วก็ซื้อกล้วยตากของฝากประจำจังหวัดพิษณุโลกได้ด้วยนะ อยู่ในคำขวัญเหมือนกัน หวานฉ่ำแท้ กล้วยตาก ข้างๆวัดใหญ่ก็มีอีก2วัด วัดนางพญา กับวัดราชบูรณะ แล้วรู้ไหมว่าที่พระราชวังจันทร์เมืองสองแควเป็นถิ่นกำเนิดพระนเรศวร จากวัดใหญ่ข้ามสะพานนเรศวรไปที่พระราชวังจันทร์ไหว้ศาลสมเด็จพระนเรศวร แล้วก็ยังเที่ยวพระราชวังจันทร์ ชมโบราณสถานวัดวิหารทอง หรือศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ก็ได้ แล้วสะพานข้ามแม่น้ำทั้ง3สะพานในจังหวัดพิษณุโลก ก็เป็นชื่อพี่น้องทั้ง3คนของพระนเรศวรด้วยนะ มีสะพานเอกาทศรส สะพานนเรศวร สะพานสุพรรณกัลยา ที่สำคัญนะ เวลาข้ามสะพานก็จะสังเกตเห็นเรือนแพในแม่น้ำน่าน เหมือนคำขวัญจังหวัดที่ว่าสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ ไปกันต่อนะ วัดนี้ใครมาพิโลกไม่มีทางไม่เห็นแน่นอน วัดจันทร์ตะวันตก ถ้ามองจากสะพานสุพรรณกัลยา จะเห็นวิหารสีทองอร่ามสวยงามมาก ถึงปัจจุบันวิหารจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% แต่ความสวยงามก็ปรากฏให้เห็นเพิ่มขึ้นทุกวันนะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์จริงๆเนี่ย คงจะสวยมากๆเลย
เที่ยวเยอะแล้วมีของกินบ้างปะ
คนพิโลกแนะนำร้านนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวไก่ป้าล้อม เป็นร้านที่เปิดมานานกว่า 50 ปีแล้วนะ ราคาถูกมาก รสชาติดีสุดๆ บอกเลยว่ามาร้านนี้อย่าสั่งพิเศษเด็ดขาด แค่ก๋วยเตี๋ยวไก่ธรรมดาก็ได้มาทางน่องละ แล้วชามนี้นะ แค่ 40 บาท
มีที่เที่ยวแบบธรรมชาติบ้างไหม
รู้ไหม พิษณุโลกมีน้ำตกให้เที่ยวเยอะมาก ตามคำขวัญจังหวัด ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา มาฟังว่ามีน้ำตกอะไรบ้าง ตกสกุลอุทยาน น้ำตกแก่งสอง น้ำตกปอย น้ำตกแก่งโสภา น้ำตกไผ่สีทอง น้ำตกแก่งม้าสีหมอก น้ำตกถ้ำหมี น้ำตกร่มเกล้า น้ำตกขุนห้วยเทิน น้ำตกสันตะเคียน น้ำตกผาลาด น้ำตกปะกัง น้ำตกห้วยขมิ้นน้อย น้ำตกแก่งหัวแตก น้ำตกชาตการ น้ำตกขุนห้วยผึ้ง น้ำตกตาดปลาขาว น้ำตกแก่งโตน
พอพอเชื่อแล้วว่าเยอะจริง
แถมให้อีกที่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก เฮ้ย งงดิ ร้องเพลงทำไม รู้ไหมว่า MV เพลงเนี้ยเขาก็ถ่ายที่พิโลกนะ ที่ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก วิวรอบๆเนี่ยก็จะเป็นภูเขาหินสวยๆเลยนะ ตอนเย็นก็ไปที่จุดชมวิว ชมค้างคาวกับถ้ำได้
มีคาเฟ่ถ่ายรูปบ้างไหม
มี ไม่ต้องห่วงเรื่องไม่มีรูปลงไอจี คาเฟ่ชิคๆในพิโลกเนี่ยมีให้เลือกเต็มเมืองพอๆกับเมืองใหญ่ๆเลยนะ ยกตัวอย่างมาให้ จะไปนี่ หรือนี่ หรือนี่ และก็ยังมีให้เลือกอีกเยอะเลย เนี่ยนะคนเราเนี่ยก็ชอบคิดว่าเมืองรองมันไม่มีอะไรให้เที่ยว ทั้งที่เปิด Google Maps แบบเมื่อกี้มันก็เจอแล้ว แล้วจะไปไหน ไม่ฟังแล้ว
ไปไปพิดโลกกัน